ข่าวนี้ทำเอาวงการลูกหนังไทยสั่นสะเทือนอีกครั้งค่ะ อรรณพสิงห์โตทองรองประธานสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ชายที่อยู่กับวงการฟุตบอลมาทั้งชีวิตจากสนามเด็กที่อัสสัมชัญศรีราชา จนสร้างสโมสรชลบุรีให้เป็นสโมสรต้นแบบของไทย แล้ววันนี้นะคะเขาได้เขียนจดหมายเปิดผนึกประกาศวางมือ พร้อมฝากข้อความสุดท้ายถึงคนในวงการไว้ว่า วงการฟุตบอลไทยจะพัฒนาไม่ได้เลย ถ้าเรายังมีปัญหาในเรื่องกฎกติกาและผู้ตัดสินที่ไม่ยุติธรรมเขาพูดตรงและชัดว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาทีมได้เจอกับการตัดสินที่ไม่แฟร์หลายครั้งนะคะเปลี่ยนผลเกม เปลี่ยนชะตาทีมและทำลายความเชื่อมั่นของแฟนบอลและในอนาคตฟุตบอลไทยจะเดินไปทางไหนไม่มีใครรู้ ทุกคนว่ายังไงคะ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาด้วยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามร้าน Minimall Football Club ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ